สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา เล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของ Sukjai Lab มาได้ยังไงนะคะ แล้วก็อาชีพเสริมที่ได้ลองทำมานะคะ เกี่ยวกับ ทรี ดี Printer เนี่ย ตั้งแต่เดือนมีนานะคะ จนมาถึงตอนนี้ก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนะคะ
ถึงตอน
ประมาณ หก เดือนที่ผ่านมา เดี๋ยววันนี้เค้กจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เริ่มต้นเลยนะคะ ความเป็นมาของ Sukjai Lab นะคะ มาได้ยังไงเนาะ ก็ก็เกิดจากลูกชายของเค้กเองนะคะ คือตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ย ก็มีเหตุที่ครอบครัวของเราเนี่ยจะต้องย้ายบ้านบ่อย
ย้าย อืม
ทีนี้เนี่ยเค้กก็รู้สึกแล้วแหละว่าแบบเออลูกเราทำไมเป็นคนที่แบบทำอะไรแบบเร็วอะไรประมาณนี้พอดีมีโฆษณาป๊บขึ้นมาว่าเออมีคลินิกประเมินพัฒนาการของเด็กอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เนี้ย
อยู่ใกล้ๆบ้านชื่อคลินิก Kids Sense Play นะคะ ตอนที่คุณครูเขาประเมินให้เนี่ยผลสรุปก็ออกมาว่า
เป็น
เออถ้าไปประเมินที่โรงพยาบาลหรือไปหาคุณหมออ่ะ ก็คือลูกเนี่ยเข้าข่ายเป็นเด็กสมาธิสั้นค่ะอ่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ไวต่อ
ต่อ
การรับรู้ค่ะทำให้เขาโฟกัสได้ไม่นาน
หลาย ๆ ให้เขาแบบ
หลังจากนั้นเค้กก็เลยให้ลูกอ่ะเรียนที่นี่นะคะ
อืม
เป็นการแบบฝึกเรื่องของระบบประสาท
หลังจากที่เค้ก
พยายามที่จะศึกษาหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ หาวิธีที่จะทำให้ลูกเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้นะคะ ก็ทีนี้เนี่ยแฟนเค้กอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเค้กเป็นคนที่ชอบเรื่องดีไซน์ชอบตกแต่งออกแบบ แล้วก็ ทำของเล่นให้ลูก แฟนเค้กก็เลยซื้อเครื่อง ทรี ดี Printer มาให้ ในวันเด็กค่ะ <laughs> ในวันเด็กนะเราไม่มีความรู้เรื่อง ทรี ดี Printer เลยสักนิดเลยค่ะ ก็เริ่มเลยก็คือจากการเปิด Maker World นะคะ เพราะว่าตัว Printer เนี่ยเป็นของ
ที่
Bambu Lab นะคะ แล้วก็มันจะมีเว็บไซต์นะคะที่ชื่อว่า Maker World เนาะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ลองเข้าไป search ดูก็ได้ค่ะ ซึ่งมันจะมีทั้งตัวโมเดลที่มีคนทำไว้แล้วสำเร็จแล้วค่ะ สามารถที่จะสั่งปริ้นออกมาเป็น ตัวโมเดลของเราได้เลยค่ะ เค้กก็เริ่มจากตรงนั้นเลยค่ะ ก็ search ดูว่าเอ้ยมีของเล่นอะไรบ้างที่น่าเล่นนะคะ แล้วก็เป็นของเล่นที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับลูก หลังจากนั้นลูกก็เอาของเล่นเนี่ยไปเล่นที่พัฒนาการเด็กค่ะ
ที่ที่
ก็เลยทำให้คุณครูเขาสนใจ เพราะว่า ของเล่นแบบเนี้ยมันสามารถที่จะช่วยเด็กๆของคุณครูเขาได้ด้วย แล้วก็ ช่วยเสริมสร้างสมาธิ ช่วย เรื่องการผ่อนคลายความเครียดให้กับเด็กๆ อะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีโรงเรียนอินเตอร์ที่ติดต่อมา แล้วก็มีแม่ๆหลายๆท่านที่ชอบสไตล์ของเล่นแนวๆนี้นะคะ ที่มาสั่งซื้อค่ะ ซึ่งจากเริ่มต้นที่เค้กอ่า เอาโมเดลจากใน MakerWorld มาปริ้นหลังๆ เคก็มาศึกษาเพิ่มเติมเองนะคะ เรื่องของการสร้าง ทรี ดี Printer เนาะด้วย เริ่มต้นเลยคือใช้ Tinkercad นะคะ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถเปิดจากเว็บแล้วก็ทำได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นโปรแกรมเริ่มต้นที่ทำโมเดล ทรี ดี ที่ง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปนะคะ เคจะมาสอนวิธีการทำตัว ทรี ดี โมเดลขายออนไลน์นะคะ ตัวช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยผ่านทาง Shopee นะคะสำหรับคนไทยแล้วก็ ผ่านทาง Easy สำหรับต่างชาติที่มาสั่งแล้วก็ ผ่านทาง ไอ จี ค่ะ ที่ลูกค้าสั่งโดยตรงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเค้กจะมาอธิบายให้ฟังเนาะว่า ทำยังไงบ้างนะคะ วิธีการที่เราจะขายได้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ
แบบ
เค้กก็ได้มาอธิบายคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของ sukjai lab แล้วก็เรื่องของรายได้ของอาชีพเสริม ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะทำเกี่ยวกับพวก ทรี ดี Printer นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือใคร สงสัยตรงไหน อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เค้กยินดีที่จะให้คำปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอื่นๆ เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง ทรี ดี Printer ต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาชมคลิป แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปของเรานะคะ
ของ
รบกวนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เค้กขอลาไปก่อนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ